สวัสดี เอฟ ซี นะครับ คนชอบไก่ต่อนะครับ วันนี้พามาดูไก่น้อยนะครับ เคยลงนะครับสองตัวนี้นะครับ ตอนยังเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มสู้ไก่แล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ เริ่มสู้ไก่แล้ว ตัวนี้ยังนะครับ คู่กันนะครับสองตัวนี้ครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เพาะไม่เยอะนะครับ เพาะแค่ไว้เล่นนะครับ ไม่ได้เพาะไว้ขายว่าอะไร มีแค่สองตัวนะครับ ปีนี้ เก็บไว้แค่สองตัว นอกนั้นแบ่งเพื่อนหมดนะครับ ตัวนั้นไก่ป่านะครับ ไก่ป่าร้อย ขนผลัดแล้วนะครับ ดำหมดแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้นี่ทีเด็ดผมปีหน้าครับตัวนี้ ขันได้รู้พ่อเพิ่งเอาลงดินนะครับ ไม่ยอมขัน อยู่บนค้อนนี่ขันดีนะครับ ตัวนี้ครับยังไม่ห้าวครับ เดี๋ยวรอให้มันสู้ไก่แล้วค่อยมาลงอีกทีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ